โอเค สวัสดีครับ การมีเป้าหมายในชีวิตทำให้ชีวิตดีขึ้นจริงหรอ การมีเป้าหมายที่ชัดเจนในชีวิตเนี่ยทำให้ชีวิตดีขึ้นจริงหรือไม่ เราลองมาฟังกันในคลิปนี้นะครับ ก่อนอื่นเรามาฟังข้อเท็จจริง และสิ่งที่เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้กันก่อนนะครับ 1. ข้อเท็จจริง คือการมีเป้าหมายช่วยให้เรามีแนวทางที่ชัดเจนในการมีชีวิต มุ่งมั่นมุ่งหมายไปในทิศทางที่เราต้องการ 2. การเริ่มต้นคือ ควรเริ่มจากการสำรวจตัวเองและค้นหาความสามารถ ความสนใจและค่านิยมที่เรามี 3. การวางแผนและการกระทำ เมื่อตั้งเป้าหมายได้แล้ว ควรจะวางแผนการทำงานเพื่อไปสู่เป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ 4. ตัวอย่าง สามารถใช้ตัวอย่างจากประสบการณ์ของตัวเองหรือผู้อื่นที่มีเป้าหมายที่ชัดเจนและบรรลุผลสำเร็จ การมีเป้าหมายที่ชัดเจนเป็นสิ่งที่สามารถช่วยให้คุณประสบความสำเร็จได้มากขึ้นจริงๆ เพราะมันทำให้มีทิศทางและแผนการที่ชัดเจนในการที่จะทำงานและการตัดสินใจอย่างชัดเจน คุณต้องกำหนดเป้าหมายอย่างชัดเจนและเจาะจง โดยใช้หลักการ SMART SMART หรือ Specific Measurable Achievable Relevant แล้วก็ Time Bound นะครับ เพื่อทำให้เป้าหมายของคุณมีความชัดเจนและสามารถวัดผลได้ เขียนเป้าหมายลงในกระดาษ จะทำให้คุณมีความมุ่งมั่นมากขึ้น และสามารถทบทวนได้ง่าย แบ่งปันเป้าหมายใหญ่เป็นเป้าหมายย่อย หรือทำเป็นขั้นตอนย่อยๆ จะสามารถทำให้คุณจัดการได้ง่ายขึ้น ซึ่งจะทำให้คุณรู้สึกไม่ท้อแท้ครับ สร้างแผนการทำงาน วางแผนการทำงาน เพื่อบรรลุเป้าหมาย โดยระบุว่าคุณจะทำอะไรเมื่อไหร่และอย่างไร ติดตามความก้าวหน้าคือตรวจสอบความก้าวหน้าของคุณเป็นระยะระยะเพื่อให้แน่ใจว่ากำลังเดินทางไปในทิศทางที่ถูกต้อง และปรับแผนตามความจำเป็น สร้างความรับผิดชอบ บอกคนอื่นเกี่ยวกับเป้าหมายของคุณหรือคู่หูที่สามารถสนับสนุนและกระตุ้นคุณได้ และสุดท้ายให้รางวัลตัวเองเมื่อบรรลุเป้าหมายย่อยหรือเป้าหมายใหญ่ อย่าลืมที่จะให้รางวัลตัวเองนะครับ เพื่อเป็นการสร้างแรงจูงใจในการทำงานต่อไป การมีเป้าหมายที่ชัดเจนในชีวิตมีผลต่อความสุขและความสำเร็จของเราอย่างมาก มันช่วยให้เรามีแนวทางที่ชัดเจนในการดำเนินชีวิต และช่วยให้เรามีความมุ่งมั่น กระตือรือร้นในการทำงานหรือการทำอะไรสักอย่าง เพื่อให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีขึ้น การมีเป้าหมายนั้นยังช่วยให้เรามีความสุขในการใช้ชีวิตมากขึ้นอีกด้วย เพราะเมื่อเรามีเป้าหมายที่ชัดเจน และการดำเนินการตามเป้าหมายนั้นๆ จะทำให้เรารู้สึกพึงพอใจ และสามารถรับมือกับปัญหาความท้าทายในชีวิตได้ดีขึ้นนั่นเอง ดังนั้นการมีเป้าหมายในชีวิตไม่เพียงแค่ในเรื่องทฤษฎีเท่านั้น แต่มีผลต่อความสุขและความสำเร็จในชีวิตเราจริงๆครับ การมีเป้าหมายที่ชัดเจนและสม่ำเสมอ สามารถช่วยให้เราได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นและมีความสำเร็จได้ดังนี้ 1. แนวทางที่ชัดเจน ช่วยให้เรามีแนวทางที่ชัดเจนในการดำเนินการในชีวิต รู้ว่าต้องทำอะไร และทำอย่างไรเพื่อไปให้ถึงเป้าหมาย 2. มุ่งมั่นและรวดเร็ว เรามีแรงจูงใจและมุ่งมั่นในการดำเนินการทำให้เราสามารถแก้ไขปัญหาและตอบสนองต่อเหตุการณ์ที่เปลี่ยนไปได้ 3. ระบบวินัยและการวางแผน ช่วยให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น สามารถวางแผนการทำงานและการใช้เวลาได้อย่างเป็นระบบระเบียบมากขึ้น 4. ความสุขและความพึงพอใจ เมื่อเป้าหมายที่เราตั้งบรรลุ เราจะรู้สึกพึงพอใจและมีความสุขกับผลลัพธ์ของตัวเราเอง การมีเป้าหมายจะช่วยให้เราไม่เสียเวลาไปกับกิจกรรมที่ไม่จำเป็น และใช้ชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น แต่การมีเป้าหมายไม่ใช่แค่เพียงมีไว้ แต่ต้องมาพร้อมกับการลงมือทำด้วย ฝึกวินัยในตัวเอง คนส่วนมากชอบคิดว่าอยากจะทำหรือควรทำ แต่หลักๆแล้วนั่นคือเราต้องลงมือทำมัน มันถึงจะส่งผลลัพธ์ที่เราต้องการได้ อย่างเช่น เราอยากจะเปิดร้านหนังสือสักร้านหนึ่ง แต่เราก็กลัวว่ามันจะขาดทุนหรือเปล่า จะมีลูกค้าไหม ต้องรอให้เงินเยอะๆก่อนไหมถึงจะเปิดมันได้ เพียงเพราะแค่เราอยากจะทำ เราก็มีข้ออ้างมากมายหลายเหตุผล จนทำให้เราต้องล้มเลิกสิ่งที่เราอยากจะทำ แล้วทำไมเราไม่ลองวาดแผนงานที่เราอยากจะทำดูก่อนล่ะ ดูทำเลแนวทางอื่นๆ และลองลงมือทำในสิ่งนั้นๆเลย เป้าหมายของเราถึงจะสำเร็จได้ ลองเรียนรู้สิ่งที่เราอยากจะทำ ไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงิน แนวคิดต่างๆ อันไหนที่เราไม่รู้ก็ศึกษาจนรู้ เราก็จะไม่กลัวในการลงมือทำนั่นเอง มีเป้าหมายที่ชัดเจน นั่นแปลว่าเราจะทำได้เร็วขึ้น เริ่มได้เร็วขึ้น มองว่าเป้าหมายเราดีตรงไหน สามารถนำไปต่อยอดอะไรในอนาคตได้บ้าง ในอีก 10 ปี 20 ปีข้างหน้า การตั้งเป้าหมายมี 3 เทคนิคนั่นก็คือ 1. S small ก็คือเป้าหมายระยะสั้น 6 เดือน หรือภายใน 6 เดือน คุณอยากจะได้อะไรและทำอย่างไร 2. Medium เป้าหมายระยะกลาง 6 เดือนถึง 2 ปี 3. L large เป้าหมายระยะยาว จะเป็นสัก 2 ปีถึง 5 ปี เราไม่จำเป็นจะต้องมีเป้าหมายใหญ่ๆเลยก็ได้ เพียงแค่เริ่มมีเป้าหมายเล็กๆ นั่นก็สามารถพาคุณไปสู่ความสำเร็จหรือเป้าหมายใหญ่ๆได้ และการมีเป้าหมายที่ชัดเจนจะช่วยให้คุณมีแรงจูงใจ และความมุ่งมั่นในการทำงานเพื่อบรรลุสิ่งที่คุณต้องการในชีวิต ครับก็ขอบคุณที่ฟังมาจนจบคลิปนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็ขอให้เป็นวันที่ดีของทุกคนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ